เอาละครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับรายการเอ้ย สวัสดีครับคุณอยู่กับรายการ Sakawami Aruya วันนี้ผมก็จะมาบอก ไม่ใช่บอกดิ จะมาถามว่า ถ้าใครสน มาพากย์กับผม ไอ้เนี่ยไทยสกูเทล สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ บอกไปนะครับ เดี๋ยว จะ ลอง มาให้พากย์นะฮะ เสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โอ้ย ลิ้นพัน นะฮะ ส่วนก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ สักทีนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอ้ยเสียงดังๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายเจอปืนครับเฮ้ย เจอกันดิ บาย สวัสดีครับ สักครู่นะครับ มาแล้วฮะเมื่อกี้เพื่อนเรียก มาแล้ว หรือบอกคือ ไม่ใช่แค่ภาคนี่ฮะ จะชวนเข้ากลุ่มภาคเลยฮะ ภาคอื่นด้วยฮะ อันนี้ก็คือศูนย์ก็มานะฮะโอเคไม่มีอะไรบอกแล้ว โอเค ไปจริงๆละบาย